สวัสดีจ้าพี่น้องทุจ้าป้าป้านานาลูกทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าสวยๆทำสวยๆที่ทำดีๆนี่หัดขี้โกงแล้วทุกวันนี้ แม่ไม่ชอบเลยเด็กขี้โกง หัวก็หยองๆสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีแทนลูก <laughs> มากินข้าวน้ำเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้ หนึ่งปลาดุกตำแจ่วแมงดาปิ้งปลาเข็งไงแล้วก็ขัวดักแด้จ้าพี่น้องมาจ้า แค่ขัวแห้งๆ
สวัสดีครับพี่น้อง ตำเจียวแมงดาแพรว่า แมงดาสองตัว กับหนึ่งปลาดุกครับผม มาแย่อายทุกคนครับผมมาแซ่บๆน้ำกัน ข้าวฮ้อนๆก็สิเป็นข้าวเย็นนั่นละอุ้ย ขี้ไม้ตัง <laughs> อ่ะ
มึงดูใส่ชุดอีหยังให้เนี่ยพี่น้องว่า <laughs> มาจ้ะ
มาครับหนึ่งปลาแซ่บๆ ว่านะหนึ่งปลาใส่ผักอีตู คุยกับแก้วแพรว่าครับผม
นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้บ่หอมตัวนี้แม่ ใส่สองตัวยังบ่หอม
อันนั้นว่าบอกข่อยว่าหอม
แมงดาผู บ่หอมเลย
เจ้าว่าไปเก็บไทย บ่หอมเลยเนาะ
ไปเก็บใส่
มันคือบ่ขิวอ่ะ
ถือมากฮะ ก็ตัวเจ้าไปเขาไปเก็บมามันคือจะไปเก็บสายหุ้นใดก็บ่ได้ตัด
มันคือบ่ขิวอ่ะ คือบ่ขิวคือเฮาไต่เอง
ตั้งแต่คือกันล่ะหน้านี้เห็นบ่สิว
เขาเจ้าเลี้ยง บ่
เจ้าก็บ่ซื้อหัวมันมากกันน่ะ
หัวมันเป็นแบบใด เขาขายแต่หัวมันบ่
บ่แม่น หัวเชื้อมันแหม <laughs> หัวเชื้อกินหอมเนี่ย
ครับพี่น้อง
เออเอา จับคือกันเอ้า กินดักแด้เลย
ช่วงนี้ลูกข่อยอืดๆอาดๆแหน่เด้อพี่น้องมันหนาวข่อยบ่อยากอาบน้ำให้เพิ่น แต่ว่าล้างหน้าล้างหยังมันก็เป็นคือเก่า ก็ขอโทษขออภัยนำจ้ะ มันอืดๆอาดๆแหน่หน้าก็แตก ธรรมดาเด็กบ้านทุ่ง ไปซื้อยาซาเด้อพี่น้อง
เฮ้ย เรื่องจังเนี่ย
ดู
นั่งกินที่ดี
อย่าเป็นลิง
ไม่ได้โดดไปใส่ เอา
เฮ็ดดีๆไหม
เอา เอากิน
นั่งลง
นั่งลงเอามันจะเก็บได้ลูก กิน เอาเนื้อปลาเห็นเจ้าบาทเนี่ยนะ ถ้าเพิ่นกิน
เอ้า
มีกลางบ่ล่ะ
บ่
นุ่น
แม่มักนัวคือหยัง
จับ
ใส่เกลือ
แล้วก็คุยนี่ใช่
ทู
ครับ
เอิ้นพิมพ์มากินข้าวอยู่ เอิ้นพิมพ์กินข้าวเร็วๆคุณเอิ้นอีป้ามากินข้าว
อิ่มจน
เอิ้นอีป้ากินข้าว
อิ่มจนเลิก
ไปเอิ้นอีป้ามากินข้าวแน่เร็วๆ
ปาอู
ลูกข่อย กินเขากับกีหนังคุณเนี่ย บ่ธรรมดา เพิ่นบ่ได้กินอ่ะเพิ่นบ่ได้กินเขากับกีหนังหรอกพี่น้อง เมื่อเช้าเข้าไป บ้านปู่ดังไฟฝิง ก็เลยกีหนัง แพ้ป้าเพิ่นไปซื้อหนังมา จีกินปั้นกิน ทีนี้ก็เลยกินข้าวสวยจังหน่อย แซ่บเถอะเด้กินข้าวกับจีหนังฮ้อนๆ หลายคนถามว่าตาหน่อยกับแพรว่าไปไสบ่นอกจากอยู่ทงบ่ไปไสพี่น้อง จ้างแท้แพรว่ากับพาลูก ว่า บี
ไม่มี
เบิ่งครับ แค่ว่ากับพาลูกเขาไปเล่นน้ำ ยาน้ำปู
บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง บ่อยากไปไสพร้อม ย้าน
ยำยำ
โควิด ถ้าไปตลาดก็เบิ่งบ่อยากพาลูกไป
ไปก็อยู่เทิงรถ บ่พาไปบัญชีโตนแพ้ว่า เพิ่นหนาวไหมยามมื้อเช้าหนาวอัศจรรย์เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนไหนแข็งแรงตอนไหนก็เลยอาบน้ำ
คือบ่ทาครีมหยัง
ยำยำยำ
มันบ่มาทาครีมวะ
เจ้าโกนหนวดไหม มันเป็น
มันลอกบ่ ตอนไหนสิบ่มาทาครีมตอนไหนว่ามันเหนียว ปลาเข็งนี่ซื้อมาโชว์ซื้อเด้อพี่น้อง ปลาปลอม
ข้อยว่าสิซื้อมาป้อนลูก
เจ้า เพราะฉะนั้นเอาไปป้อนลูก เดี๋ยวพี่น้องสงสัยว่าปลาปลอมนะ
บ่ มื้อเว้น ป้อนมื้อเว้น อันนี้อะไร
ปลา
ปลา อันนี้อะ
ลูก
เนี่ย
ปลา
อันนี้อะไร
กุ้ง
กุ้ง <laughs> กุ้งยังไง
จุ่ม
กินเด้อ กิน กินข้าวอิ่มแล้ว อุ๊ย อุ๊ย เอาลองชิมดู
เป็นยังไง
เป็นไง รสชาติ
เป็นยังไง
เป็นไง
เจ้
เค็มบ่
เขาเรียกว่าเค็มนะลูก อ๋อ แซ่บเสยแบบเนี้ย
มันเค็ม มันเค็ม เค็ม เค็ม เค็มบ่ นั่น น้ำ
เอาน้ำบ่
เอา มาแม่ น้ำเนี่ยเด้อพ่อ
นี่แม่เอาน้ำนี่อย่างเนี่ย
น้ำธรรมดา บ่แม่นน้ำเย็นเด้ เก็บ เก็บ
แม่
ข่อยเอาน้ำอีหยังก็ได้เอามาโลด กินข้าวมื้อเช้าพี่น้อง มือมันหลักๆ อะไร ล้างแต่หน้า มันหนาว ไผสิว่าข่อยโสโครกก็สร้างแต่น้ำบ่อาบข่อยก็บ่อาบดอก แต่บ้านอาบอยู่น้ำอาบยามมื้อแลงอยู่
เอาหนู หนูมาเอาพี่เร็ว
มากินน้ำมากินน้ำ
มากินน้ำลูกมากินน้ำนี่แมมแมมแมม เอาไปกินก่อน
กินทั้งพี่
หนาวจังไหนข่อยกินน้ำเย็นได้ข่อย เพราะว่าข่อยแข็งแรง
ไป
ไปใช้
ไป
ไปใช้ยา
มันปิดไว้ปิดไว้
เอาปิดไป
ปิดไว้ นี่คนสวย เจ้าอย่ายืนอย่านั่งอย่ายืนอย่านั่งหลาย จังน้อยเจ้าตกมานี่ข่อยเอาเจ้าบ่ทันเด้ แก้มขนาดทาครีมให้ได้เนี่ยพี่น้อง ครีมก็เอาบ่อยู่มันล้ม ถ้ามันบ่ล้มยังไคแน่ เออมื้อนี้เว้นเฮ็ดน้ำซั่ว
ทำสวด
กินข้าวปุ้นอีกก่อนมื้อนี้พี่น้อง
เจ้า น้องเล่นยังกินข้าวปุ้น
พูดอะล้มอะ
ร่มดีครับ
เก็บกิน
แต่ว่าเขาไปอยู่ในบ้านเนี่ยอุ่น บ่ต้องเปิดพัดลม
หนาวบ่บอกว่าป้านั่นน่ะหนาวบ่ หนาวบ่ ฮะหนาวบ่ หนาวบ่จ้า หนาวบ่ โอ้ยกะเว้านำแหน่
ยาม
คน
กลางเว้น ไปอยู่หน้าบ้าน อุ่น
หน้าบ้านบ่หนาวหน้าบ้านอันเมื่อวานนี้มันบัง
อุ่นดี
เห็นว่าร้อน
ไหน
หึ อิหยัง
ไหน
อิหยังล่ะ
มุด
หมด
ไหน
กระจายด้วย
ตาย
สีมันหลอกมาแล้ว
อันนี้อิหยัง
มุด
ผึ้ง
บุ้ง
เออผึ้งอันนี้นะ
ไหน
อันนี้
ใจ
ลิง
ไก่ หูเมิดลูกข่อย
ไหน มุด
หมด
ไหน ใจ
อีหลากินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังนี่ นี่หยังนี่
ป้า
กินข้าวกับปลา
อุ้ยเผ็ดเลย
เผ็ดเหร
ยาย
ย่าน
ป้า
อ๋อ
ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาดุก
เป็นหยัง
ยิ้มบ่มองแตกมันยุ่กัน
อ่ะ